ลงจากช่อฟ้านะครับ เดี๋ยว รอเจ้าหน้าที่ด้านบนสัญญาณว่า ให้ดึงได้ถึงจะดึงครับ รอใจเย็นๆรอรับบุญใหญ่ นะครับเป็นของสูง ช่อฟ้ามาติกาหางหงเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ ให้คณะกรรมการเนี่ยกรรมการวัดของเราเนี่ย ดึง นะครับเดี๋ยวเขาจะรู้จังหวะเขาไปถึงตรงนู้นเขาต้องดึงที่หนึ่ง เดี๋ยวเกิดชำรุด จะชำรุดได้
นิมนต์หลวงพ่อนะครับได้